สั้น FC เรื่องใครเป็นกระสือตอนที่สี่ตอนเดียวจบจะเป็นยังไง ไปชมกันเลยค่ะ อ้าวพ่อกับแม่มานอนมาทำอะไรตรงนี้ แม่ก็มาชมวิวอะจ้ะ อ๋อค่ะ ไปหายายดีกว่า เอ เมื่อวาน เราไปหาเจ้าไก่กันไหม ยายกินไปเหรอ ไม่น่าใช่นะ อืม ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปงานนะ พี่ทำไมเหลือไก่แค่ตัวเดียว เอาจำไม่ได้เหรอ ตายไปเมื่อวานอะอ๋อจำได้แล้ว <laughs> วันนี้วันสุดท้ายแล้วที่ได้นอนที่นี่ จะทำอะไรดีน่ะ ไม่รู้เหมือนกัน ปลุกนางกันไหม ปลุกยังไงอะพี่ ไปถามยายก็จบ ไป พี่พี่เขาเรียกปลูกข้าว อ๋ออ๋อ รู้แล้ว ยาย อะไรเหรอ เออข้าวอะปลูกยังไงเหรอ อ้าวยายอย่าพึ่งยาย เออยายเอ๊ะไก่ที่แบบตายไปเมื่อวาน ยายเอาไปไว้ไหนแล้วเหรอ อืม ฉันเอาไปฝังแล้วแหละ อ๋อ โอเคค่ะ แจกขนมบ้านคนอื่นกันไหม ว่าแต่มันก็ผ่านวันวาเลนเอ๊ะวันวันฮาโลวีนมานานแล้วนะพี่ นานมากแล้วด้วยปีหนึ่งแล้วอ๋อเหรออ๋อเหรอ ใช่ เอาหน้านะนะ บ้านนี้มีคนอยู่ไหมเนี่ย ลองเปิดประตูดูไหม ก๊อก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 มีคนอยู่ไหมคะ ไม่มีเสียงตอบเลยอะ เอ๊ะสงสัยจะไม่มีคนอยู่นะ โอเคโอเค ไปบ้านฝั่งนู้นบ้างดีกว่า เผื่ออาจจะมีคนอยู่นะ บ้านของเราใหญ่สุดในหมู่บ้านเลยอะ <laughs> เอ้ยถ้างั้นไปสำรวจ เอ๊ะ อ้าว เมื่อกี้เราเคาะประตูไม่เห็นตอบเลยอยู่บ้านกันนี่น่ะ นี่นายรู้ไหมว่าแถวนี้มีกระสือน่ะ รู้ไหม เอ๊ะ พี่เมื่อกี้ พี่พูดถึงใครเหรอ พี่พูดถึงใครไม่รู้แต่พี่รู้ว่าซอยนี้มีกระสือ เหรอ สือมันเป็นยังไงเหรอพี่ เป็นผู้หญิงที่มีแค่ไส้กับผัว ชอบกินไส้ไก่ไส้หมา กลัว หนูก็กลัว แล้วเขาจะมาทำอะไรเราไหมคะ เขาจะมาควักกินไส้กินตับของเรานะ ถ้าหนูมีสัตว์เลี้ยงอ่ะ หนูก็ต้องระวังด้วยนะลูก อ๋อค่ะใช่ในซอยเรามีกระสือไหม ไม่มีแล้ว เหรอ ทำไมเสียงสูง ก็บอกว่าไม่มีแล้ว อ๋อโอเคโอเค เชื่อไหมเนี่ย เชื่อดีไหม ไปเดินเล่นกันไหมลูกๆ โอเคค่ะ เออเออไป เดี๋ยวกลับมาตอนจะมืดเลยนะ ไปเถอะ ณ เวลาหนึ่งทุ่ม และ โอเค ไป น้ำกินข้าวกันดีกว่าเด็กๆ ไป ไปอาบน้ำนะ นะทุกคนอาบน้ำเสร็จไปครับ ว่าไงจ๊ะ เออไม่ โอ้โห ไอ้นี่ก็ติดอะไรเนี่ย ไม่เดินอะไร โอ้โห เจ็บไหม ไม่ เออ หิวแล้วครับ โอเค โอเค เดี๋ยวยายไปทำกับข้าวให้ ครับ วันนี้กินในบ้านนะ ครับ วันนี้ยายซื้อไก่ทอดมา งำงำงำอร่อยจัง งำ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  ตอนกินข้าวเสร็จเพเด็กๆไปนอนได้ละ เดี๋ยวยายจะไปนอนละ ค่ะ คืนนี้หนูนอนกับยายได้ไหมคะ เอิม ไม่ได้ไม่ได้ ทำไมเหรอคะ นอนไม่หลับอะถ้ามีใครมานอนกับยาย อ๋อค่ะค่ะค่ะ โอเคปล่อยให้ยายเขานอน ที่เดิมของเขาเถอะ ค่ะ ยายเขาจะเจ็บเก็บจานละ เดี๋ยวไปนอนกัน ตอนเก็บจานเสร็จ นอนกันเถอะ โอเค ไป ยายไปแกล้งนอนก่อนนะกัน เฮ้อ ไปดีกว่าเด็กๆก็ไม่ตื่นใช่ไหม ถ้าตื่นนี่แย่เลยนะ ไม่ได้กินข้าวอีก เมื่อยายนอนได้งีบหนึ่ง เฮ้ย หิวข้าวเว้ย เฮ้ย จะเริ่มออกหากินละ
กระสือกลางวันมันเป็นหญิง เหมือนปกติแต่กลางคืนฉันคือกระสือ บก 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 บุ๊กบุ๊กบุ๊ก
หมามันมาหอนอะไร เยอะแยะเนี่ย เดี๋ยวพวกมันจะตื่นแล้วมันมาดูกัน เอ๊ะ อะไรเนี่ยเสียงมันจะเยอะเกินไปแล้วนะ เอ้าตื่นกันทั้งทุกคนเลยเหรอเนี่ย
บุ๊กบุ๊กบุ๊ก บุ๊กบุ๊กบุ๊
ทุกคนได้ยินเสียงอะไรไหม
ก
ได้ยินหมดเลยค่ะ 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 ถ้างั้นเราไปออกไปดูกันไหม เดี๋ยวพ่อไปเดี๋ยวพ่อไปคนเดียวนะ เดี๋ยว ทุกคนค่อยตามไปนะ น่ากลัวพี่น่ากลัวพ่อ ไม่น่ากลัวหรอก เดี๋ยวดูก่อน ดูทางหน้าต่างดีกว่า อืม คงไม่เห็นนะนะ ไปดูก่อน ต้องแม่ไปด้วยกันไหม ไปค่ะ เออไปไป อะไรเนี่ยเสียงมันดังแต่เช้าเลย เอ๊ะ อะไรอ่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะ ลูกๆมาดูอะไรนี่เร็ว อะไรอ่ะพี่ อะไรอ่ะพ่อ ผีกระสือ เฮ้ยยายเป็นเหรอ ใช่ ดูสิ มา โอ้ยเราไม่ตามมาล่ะ หนูกลัว ไม่ต้องกลัว ไอ้สองคนนี้มาเนี่ย มา เนี่ย เนี่ยเลย เห็นหลักฐาน โอ้จริงด้วย คุณยายเป็นกระสือเหรอ ใช่ โอ้โห ไม่น่าล่ะ เคยเห็นยายกินไก่สดๆเหรอ ใช่ ไปดูใกล้ๆกันไหม ไม่ไป ไปเถอะนะ พ่อกลัว นำได้ไหม ไม่ เธอนำ ไม่เอา เอิม ไม่เห็นใช่ไหม เอาโห น่ากลัว ไปดิไปแล้วนะ ไม่เห็นนะ ไปเฮ้ยแค่นี้พอ น่ากลัว แม่ถึงเป็นกระสือแล้วเนี่ย โอ้ไม่เคยคิดตลอดเลยนะเนี่ย เองก็รู้หมดแล้วสินะ ว่าข้าเป็นกระสือ แต่ ข้าไม่ได้เป็นกระสือตลอดนะ ข้าไม่ได้เป็นกระสือตั้งแต่เกิดนะ เจ้าข้าโดนผีเข้าตั้งแต่ห้าขวบ พวกเราจะช่วยคุณยายได้ยังไง มานี่สิ เดี๋ยวยายจะบอกให้ ไม่ไม่ไม่เอา อ่าโอเคโอเค จะพาคุณยายไปหาหมอปลา โอเคไว้ ไว้ตอนเช้านะ รีบตื่นกันล่ะ ถ้างั้นฉันไปออกหากินก่อน ยาย อะไรเนี่ย ยายเนี่ย ไปก่อนนะว่าบ๊ายบาย เข้าล่างก่อน เฮ้ย หาอาหารได้เยอะเลย หาค่ำกินเช้า โอ้โห กลับเข้าร่างแป๊บอย่าไม่มีใครเห็นนะ โอ้โหเรายืนตั้งแต่เที่ยงคืนนะ โอเค เปลี่ยนก่อน อะ เฮ้ย วันนี้พวกนายต้องกลับกันแล้วสินะ อืม เดี๋ยว อ่ะ มาแล้วล่ะ โอ้โห กลับมาเร็วจัง แล้วพวกนายยืนตรงนี้ ตั้งแต่เที่ยงคืนจนถึงตอนนี้เหรอ เปล่า พวกเราตื่นมาดูคุณยายน่ะ นึกว่าคุณยายยังอยู่ตรงนี้ อ๋อ โอเค โอเค งั้นพวกเราจะ ถ้าปีหน้าเดี๋ยวพวกเราจะพาคุณหมอปลามาที่บ้านคุณยายด้วยนะคะ โอเค ขอบคุณมากเลยนะ ค่ะ ฉันก็อยากออกยะล่าง ผีกระสือแล้วเหมือนกัน ฉันไม่ใช่ ฮ่าฮ่าฉันไม่ให้เจ้าออกไปหรอก เอ้ยเอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่เสียงยายนะ เสียงผี งั้น พวกเองกลับได้เลย ทำไม ทำไมพวกเธอต้องกลับด้วย อย่าพูดสิ โอเค จะพวกเจ้ากลับได้แล้วล่ะ อย่าพูด โอ๊ย โอเค พวกเจ้ากลับได้เลย โอเคค่ะ อย่าพูดอีกนะ <laughs> โอเค <laughs> สมน้ำหน้า คุณยายแต๋วไปเปลี่ยนชุดแล้วเตรียมเก็บของกลับบ้านได้แล้ว ค่ะ อืมบ๊ายบายนะครับ คุณยาย บ๊ายบายจ้า <laughs> ไปรถจอดไว้ไหนวะเนี่ย ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะ ตอนนี้เป็นตอนจบนะ รอดูเรื่องใหม่ได้เลย บ๊ายบายนะ จุ๊บว่า ที่สำคัญอย่าลืมคอมเมนต์แล้วก็กด กด กดไลค์กันเยอะๆนะ โอ้โห พูดผิดเยอะมากคลิปนี้